สวัสดีจ้าทุกคน หลังจากที่ป้ายาพรวนสาระแหน่ใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะทุกคน เกิดอะไรขึ้นวะติ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ หนอนลง ฉีดยาก็แล้ว อะไรก็แล้วเนาะ เอาไม่อยู่ <laughs> ป้ายาก็เลยตัดสินใจ ตัดออกหมดเลยจ้ะ นี่ ตัดออกหมดเลย ไม่เหลือเลย แต่ว่าสาระแหน่เขาจะมีการแทงยอดแทงกิ่งออกมาใหม่ คือไหล นี่จ้ะ นี่ อันนี้รอ แล้วก็ต้องคอยหมั่นมาดูเรื่อยๆเนาะ ไม่งั้นหนอนลงอีก ไม่เป็นไร รอบนี้ลงก็ ตัดออกแค่อันไหนที่เขาลงนี่เนาะ เขาก็จะมีแบบโผล่มาแบบนี้ สาระแหน่นะ เขาจะเดินด้วยราก ด้วยไหล ด้วยไหล เขาเรียกไหล เหมือนไหลบัว เออ เดี๋ยวป้ายาจะให้ดูอันไหนที่เขายาวๆ ออกมายาวๆ นี่เขาจะเป็นไหลแบบนี้ นี่ เสร็จแล้วพอเขายาวออกมาปุ๊บ แขนงที่เป็นใบๆแบบเนี้ย เขาก็จะมีช่อขึ้นมาแบบนี้ อันนี้อันเก่าเนาะ เอาไว้ให้เขาหายใจก่อนเนาะ จริงๆอะต้องตัดออกหมดแหละ รออันนี้ รอรุ่นนี้ขึ้นมา เพราะว่าเขาจะไม่แย่งสารอาหารกันเนาะ เขาจะมุกมากออกมาอันหลัง อันนี้คือเริ่มแล้ว เริ่มออกมา อันนี้คือเริ่มออกมา แล้วก็จะมีแบบนี้ แบบนี้ทุกคน เดี๋ยวป้ายาหาให้ดูก่อน เพราะว่าเขาเพิ่งจะตั้งต้นได้เนาะ เพิ่งจะตั้งต้นได้ แล้วก็ตัดหนอน หนอนที่ลงออก นี่เขาก็จะมีแบบนี้ออกมา นี่คือเขาเรียกไหลสาระแหน่ เหมือนไหลบัวนั่นแหละเนาะ บางอันที่เราไม่เห็นเนี่ย เขาแทงอยู่ทางใต้ดิ หนอนมากระดินเนาะ รออีกสักประมาณ 15 มื้อ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าจะเป็นยังไง แต่อันนี้ก็ถือว่ารอดแล้ว เพราะว่าป้ายาตัดออกหมดเลย ที่หนอนลง เขาจะแบบชักใยพร้อม เอาใบไปพันตัวไว้พร้อม ฉีดยาก็ยากเนาะ ฉีดเยอะก็ไม่ได้เด้อ สาระแหน่นะ ฉีดเยอะเปื่อย <laughs> เนาะ แล้วก็ทำไปตามธรรมชาติ คนกินแด บุ้งกินแด แบ่งกันเนาะ อันนี้ก็เริ่มแล้วนี่ อันนี้อันใหม่ เริ่มแตกออกมา ก็คือหน่อใหม่เนาะ อันนี้ หน่อน้อยๆ เห็นไหมทุกคนนี่ อันนี้ไหล อันนี้คือไหลเขา นี่แหละ อันนี้แหละจะงามออกมา ถ้าว่าไม่มีพวกพี่ๆแย่งสารอาหาร นี่เนาะ อันนี้น่ะ ที่ป้ายาตัดหมดก็คือ บางทีก็ นี่เขาออกตรงนี้เนาะ เขาจะออกอย่างนี้ ออกตามไหล ออกไปเรื่อยๆ คือบัวแหละ ออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ยิ่งไหลเขาแทงออกไปไกลแค่ไหนนะ ขึ้นมาใหม่ก็จะงามๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไหลของเขาด้วยเนาะ นี่ก็คือไหล ไหลสาระแหน่ เขาเรียกไหลเนาะ ไหลสาระแหน่เขาจะเดินด้วยการแทงไหลเด้อทุกคน สาระแหน่นะ อันนี้ป้ายาก็ตัดออก ตัดออกหมดเลย เพราะว่าหนอนลง เดี๋ยวถ้าเขาออกมาใหม่ ไหลออกมาใหม่อีก เดี๋ยวป้ายาก็จะตัดออกอีกอันนี้ มันจะทำให้เขาไม่แข็งแรงเนาะ เพราะว่าเขาโดนหนอนลงไปแล้ว นี่ยังมีอยู่นะเนี่ย เห็นไหม ทุกคน ไม่ได้ตายง่ายๆ ที่หนอนก็ได้ เป็นตัวอยู่เด้นี่ นี่ เห็นไหมนี่ ไม่ได้ตายนะจ๊ะ กำจัดยากหนอน เดี๋ยวเราก็ค่อยๆ มาเก็บออก คราวนี้เราก็เลี้ยงสาระแหน่ เอาแบบใหม่นี่ เอาไหลเขาเลยที่กำลังโผล่ออกมา บางอันนี้เขาก็จะมุดอยู่ใต้ดิน อันนี้ก็เริ่มแตกแล้ว เห็นไหมนี่ แตกน้อยๆ นี่ นี่แหละคือสาระแหน่ที่เขาจะเดินดี เดี๋ยวเขาก็แทงไหลไหลลงไปนี่ นี่เห็นไหม เขาก็จะเริ่ม นี่เขาก็จะนอนไป แล้วก็ตั้งขึ้นมา รอเวลา รอระยะเวลาสักพักหนึ่งนู่นแหละจ้า จริงๆ แล้วสาระแหน่เป็นผักที่ป้ายาไม่ค่อยกิน นี่เห็นไหม เขาเริ่มแตกออกแล้ว เนี่ยแตกออกมาใหม่ละ โผล่มาแล้ว โผล่ทุกที่ ถ้าเขาได้เดินแล้ว โอ้โห ที่แค่นี้ไม่น่าจะพอนี่ เห็นไหม ขาวจั๊วะเลย แตกออกมาใหม่ เนาะ เขาจะเดินด้วยการแทงไหลลงดิน แล้วก็โผล่ดันออกมา เดี๋ยวป้ายาก็จะไปขนขี้หมูมาใส่ โรยบางๆ เอา ไม่ก็แกลบเนาะ น่าจะเป็นแกลบ เพราะมีแกลบอยู่มั่ง เดี๋ยวจะเอามาโรยจักหน่อย เอาดินมาใส่ กลัวเขาจะยังไม่แข็งแรง แทงไม่พ้นเนาะ ต้องเอาแกลบมาโรยก่อน โอ้ แทงดีอันนี้ นี่ อันนี้มุกมาก ปุจุขึ้นมา งามงาม เนี่ย รอดูอันหลังเนาะ เดี๋ยวอีกประมาณสักนู่นแหละ เป็นอาทิตย์นู่นแหละทุกคน ไม่งั้นก็ 2 อาทิตย์เนาะ ที่เขาแทงมาใหม่ถึงจะขึ้นพรึบนั่นแหละ เดี๋ยวจะพามาดูอีกที ว่าจะเป็นยังไง ว่าจะอยู่หรือสิไปหรือสิยังไง โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจะพามาอัปเดตดูเรื่อยๆ ว่าสาระแหน่เราจะไปยังไง มาแบบไหน รอดหรือไม่รอด หรือจะเป็นยังไง <laughs> ไม่รอดก็ปลูกใหม่จ้ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ว่าซั่นเด้ โอ้ย เริ่มจะไม่คงที่แล้วทุกคนเลย เริ่มจะพูดคนเดียวแล้ว กับโทรศัพท์นี่ก็ได้ <laughs> โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย